คลิปนี้มาแนะนำการเข้าโหมดล้างเครื่องมือถือ Samsung กรณีเครื่องติดรหัสอยู่นะครับ ปิดเครื่องไม่ได้ ในกรณีที่เราจะล้างเครื่องหรือล้างรหัสล็อกหน้าจอนะครับ โดยเข้าโหมด Recovery เนี่ย มันปิดเครื่องไม่ได้จะทำยังไง วิธีการให้เราทำการเสียบกับคอมนะ จากนั้นกดลดเสียงกับเปิดแช่จนเครื่องดับครับ เสร็จแล้วพอมันดับปุ๊บให้สลับเป็นเพิ่มเสียงกับเปิดแบบรวดเร็วแบบนี้ จากนั้นตัวมือถือก็จะทำการบูตเข้าหน้า Factory Reset นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ หรือเรียกว่าโหมด Recovery นั่นเองนะ
มันจะรู้ว่ามันจะแบบ ตัวเหมือนคอมมันจะอะไร
พอเข้ามาหน้านี้นะครับ ให้เราทำการใช้ลดเสียงเลื่อนลงมาหาคำว่า Wipe Data ทับ Factory Reset นะครับ โอเค พอเจอแล้วให้กดปุ่มเปิด1ครั้งนะครับ เพื่อเลือก จากนั้นใช้ลดเสียง1ครั้งเพื่อยืนยัน เลือกแล้วก็กดปุ่มเปิดยืนยันครับ เสร็จเรียบร้อยจะเห็นว่ามือถือมันทำการรีเซ็ตระบบเห็นไหม จากนั้นมันจะเข้ากลับมาที่รีบูตนะ ให้เรากดปุ่มเปิด1ครั้งนะครับ เพื่อทำการยืนยัน จากนั้นตัวมือถือก็จะทำการรีบูตครับทีนี้ ตัวนี้การทำแบบนี้ข้อมูลในเครื่องทุกอย่างหายหมดนะครับ จะเหมือนเครื่องใหม่แกะกล่องเลย แต่ว่ามือถือจะต้องมีการยืนยันตัวตนด้วยอีเมลที่เราเคยใส่นะครับ ไม่งั้นเครื่องจะติด Gmail นะ ตอนนี้มือถือทุกเครื่องนะครับ ตั้งแต่ Android 6 ขึ้นไปนะ ถ้าเรารีเซ็ตคืนค่าโรงงานแบบไม่ได้เปิด OEM นะครับ หรือไม่ได้ลบเมลออกจากเครื่องก่อนเนี่ย ทุกเครื่องจะติด Gmail หมดนะ ต้องมีการยืนยันตัวตนด้วย Gmail ที่เคยใส่นะครับ อันนี้คือหลักการของระบบเขา จะเหมือนกับ iPhone ที่ติด iCloud ประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ของ Android เนี่ยมันจะปลดง่ายกว่านะครับ แต่บางเครื่องก็ต้องใช้โปรแกรมนะครับ เช่น Samsung ตอนนี้นะครับ จะไม่สามารถปลดผ่านมือได้เลยนะ ยกเว้นเครื่องรุ่นเก่าๆ ตั้งแต่ Android 9 ลงไปยังพอปลดมือได้ แต่ถ้า Android 10 ขึ้นมาพวกนี้ต้องได้ปลดผ่านโปรแกรมทั้งหมดเลยนะครับ จุดที่เคยแก้ได้ก็ถูกปิดหมดนะครับ รอสักครู่มือถือเราก็จะขึ้นมาเหมือนกับเครื่องใหม่แกะกล่องเลยเห็นไหม จากนั้นเราก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่นะครับ เพื่อเข้าสู่การใช้งาน ถ้าขึ้นรูปกุญแจแบบนี้แสดงว่าติด Gmail นะครับ แล้วก็ต้องมีการยืนยันตัวตน ตัวนี้เจ้าของเครื่องจำเมลได้นะครับ หรือถ้าจำไม่ได้ก็ต้องปลดผ่านโปรแกรมแทน ถ้าโปรแกรมไม่รองรับก็ต้องผ่านเซิร์ฟเวอร์แทนนะครับ แล้วก็เซตค่าเครื่องใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการยืนยันตัวตนเข้าสู่หน้าการใช้งาน โอเค ตัดมานะครับ ตอนนี้ยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ